โอ้ลมคักเนาะอ้ายเนาะมื้อนี้เนาะ ในวันที่ <laughs> หยุดงาน และมีลม เอาค่ะ ลองแย่กันเบิงพอได้กินเนาะพี่น้อง ข่านอยู่เฮือนอยู่ซ่าน มาหาแนวกินเบิงโอ้โห สู่ลมได้บ่อ้าย เบิ่งเอาพี่น้องว่าลมแห้งมันใด แต่มันได้มาแล้วก็เลยลุยต่อ สงสัยไอ้เตี้ยสิบ่ไหวแล้ว อันนี้ต้องลงแล้วแม่นบ่อ้าย
ลงแล้วอันนี้
หนักแฮง
หนักแห้งแล้ว เอาไปถึงครับไปไกลๆ
เดี๋ยวเด้ออ้าย นี่ หังแหลกแห้งหมานค่ะ พี่น้องสวยมากเลยมื้อนี้เบิ่งจะมีแต่ไข่ใหญ่ๆเลย โอ้ยหวานแล้วอ่าไปติดตามกันต่อค่ะ
ครับ นี่ ห้างที่สองสามสี่
ไอ้ระวังหมดเด้อ
ร่วมกันร่วมกันเธอเดียวเลย
หมดหมดเต็มเจ้าแล้วระวังระวัง
โอ้ยเบิ่งหมดเต็มตัวเลยครับ
เพิ่นบ่ได้เอาอาวุธลับมาบูด <laughs> บูดเอาไปไว้อยู่นะ
บ่ได้เอาบูทมาครับ มาแบบกระทันหัน คุณแม่ขอร้อง โอ้ย
ว่าแต่สิบ่หมานเนาะ
มันจะสิบ่หมาน
เพราะว่าว่าสิลบไปเอาหังที่เคยได้ไข่ใหญ่ต้นเดียว ว่าลองเขามาเบิ่งนี่ก่อน
บ่ห้างนี่ก็ สังเกตว่าห้างนี่ปีกายนี่เฮามาช่วงประมาณนี้มันมันเป็นเอ้ยช่วงหลังนี่น้อยนึงมันเป็นเป่ง ก็เลยว่าเอ้ยลองเข้าไปเบิ่ง
เอาพี่น้องเบิ่งใกล้ๆกันก็ได้ค่ะ
เบิ่งนี่
ไข่ใหญ่นะคะ
รังที่สองสามสี่กำลังจะเป็นเป่งครับ
เริ่มเริ่มแล้วค่ะ
เกือบเป็นเป่งแล้วนี่ โอ้ย
อาวุธอาวุธเฮา
ไปครับ ต้นแรกครับ มีอยู่ สี่ห้าง ได้ซ้ำนี่ล่ะ เกือบเป็นเป่งแล้วครับนี่เห็นว่า เกือบสิเป็นเกือบสิเป็นเป่งแล้วเป็นเป่งขาว แล้วก็มีไข่อยู่ ไข่หลายกว่านี่เห็นว่าตัวเป่งก็มีนี่ ตัวเป่ง ปูนครับ ต้นที่สอง ปูนสาวอ้วนเฮ็ดที่ปูนต้นที่สอง
มันมันกำลังสิเป็นไข่
ห้างที่ห้ากับห้างที่หก ต้นที่สองสองห้าง
มันกำลังสิเป็นไข่ค่ะเนี่ย
มาเฮ็ดอยู่กลางแดด
เฮาแม่ออก มันกำลังสิเป็นไข่ใหญ่ค่ะ
โอ้ย มันมีไข่ไข่ฝากกับกับจิบกับไข่ใหญ่เนาะแต่ว่ามันยังหน่อยอยู่
มันยังบ่เต็มที่ต้นเนี่ย
อืม
อ่ะอ่ะเดี๋ยวค่อยไปสู่ต้นไม้ต่ออีกเอาวันไหวก่อนเนาะอันนี้
ครับ ไปสู่กันอีกต้นไม้เอาไว้ก่อน นี่อีกห้างหนึ่งครับ ห้างนี้
มีไข่ใหญ่อยู่จักหน่อยๆแล้วก็ไข่ฝากหลาย
มีไข่ใหญ่อยู่นำ แต่ไข่ฝากนี่หลายครับ
มันมันก็อยู่ปนๆกันเนาะอ้ายเนาะ เป็นตาไปต่อบ่อ้ายมันสิสายบ่นี่มันสิอันค่ำก่อนบ่
มัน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 สิบ่ายสามแล้วเดี๋ยวนี้
บ่เฮา
เฮาต้อง
ซั่นเฮาก็พอส่ำนี้
เฮาต้องไปหางัวเฮา
เดี๋ยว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 สิพาพี่น้องเอาอันนี้
หาหญ้าให้งัว
ไปสรุปกันเนาะ
เดี๋ยวสิพาไปสรุปว่ามันได้หลายปานใดมื้อนี้
เอาค่ะเดี๋ยวค่อยไปเบิ่ง น้อง สรุปผลงานมื้อนี้อ่ะเห็นบ่ สุดยอดอยู่เด้ค่ะมื้อนี้ไข่ใหญ่หลายไข่ใหญ่หลาย อู้ แต่ว่าเลือกยังบ่ทันดีตอนนี้มันอยู่ป่าเนาะค่ะเราก็ต้องเลือกซ้ำเลือกได้ลมมันแรง อ่า ที่ได้นี่น่าจะประมาณเกือบโลอยู่เด้นี่เนาะอ้าย เกือบโลเลยค่ะ แต่ว่าบ่น่าจะเกินโล อ่าแต่ว่าใหญ่พอสมควร เอามื้อนี้ก็พอส่ำนี้ล่ะเมื่อส่ำนี้จังใดก็ ฝากพ่อแม่พี่น้องฝากติดตามไปเด้อค่ะเพจอ้วนเตี้ยพาตะลุยเนาะค่ะ ตอนนี้ก็สิเป็น ฤดูแหย่ไข่มดแดงหลายเนาะ
แม่น
มีหยังก็เฮ็ดมีหยังกัน ให้พี่น้องมาเบิ่งจังซี่ล่ะค่ะ อ่าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะเด้อเป็นกำลังใจให้การเพจยังบ่ทันได้ผ่าน ฝากกันเด้อค่ะเด้อสำหรับมื้อนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะคะเด้อบายสวัสดีค่ะ